ขี้ร้ายก็ย่านตายอยู่เด้เนาะ อืมโอ้ควนควน ครับพี่น้องครับสบายดีครับพี่น้อง ครับแรกมื้อนี้ครับเนาะอืม วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องธันวา สิฮอดปีใหม่นะครับเนาะเรามาค่ำๆพี่น้อง <laughs> อาบน้ำบ่ได้พี่น้องครับไปห้องน้ำแล้วเย็นคักในแท้ง เฮ็ดท่าน้ำอุ่นพี่น้อง ต้มน้ำอาบซะแล้ว โอ้ สั่นไปบ่ไหวพี่น้องหนาวคัก แต่เนาะทางอื่นหนาวคือบ้านคนบ้านนาบ่พี่น้อง หนาวหนาวอากาศเย็นเยือกเลยพี่น้องเออบ่กล้าอาบน้ำ บ่กล้าชีวิตไปเสี่ยงในอัน น้ำขันเดียวล่ะพี่น้องบ่กล้า เอ้อโอ้ยหาฮอด แก๊สก็เบิดพอแก๊ส มันจะไปเลาะบ่เบิ่ง ครัวเจ้าของ แก๊สเบิดพี่น้องดังถ่าน นี่พร้อมถ่านก็ดีพี่น้อง ดังถ่านต้มน้ำอาบซะก่อน <laughs> ชีวิตบ้านทุ่งบ้านท่าสิล่ะพี่น้องเอ้ย คนบ้านนามักเลาะเลาะหลายจนลืมข้าว จนลืมเบิ่งถ่านเบิดโอ้แก๊สเบิด ให้ได้แต่มีถ่านพี่น้อง ปืนอ้อยซะก่อนเด้ จุดไฟก่อไฟ อืม อืม บ้านทุ่งบ้านท่าสิล่ะครับพี่น้องเอ้ย ทำน้ำอุ่นเพื่อทำน้ำอุ่น <laughs> โบราณ ได้บ่เพื่อแต่บอกก่อนทานก่อนหน่อย โอ้ยมีกาบพร้อมเนาะซื้อทานมาใหม่ ขายหอยกาบบ่เนาะร้อยสามสิบเป็นเนาะ ได้ที่ ต้มน้ำอาบสละ <laughs> ชีวิตบ้านทุ่งบ้านท่าพี่น้องอยู่ตาม ธรรมชาติ <laughs> ที่สกลนครพี่น้องมื้อเช้านี่สิบสี่องศาเด้พี่น้อง เป็นเดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวยังเย็นอยู่ ต้มน้ำอุ่นอาบซะก่อน บางคนก็เลือดกล้ามในสมองเพิ่นว่า อาบเย็นหลายเลยบ่กล้าเสี่ยง <laughs> ขี้ร้ายก็ย้านตายอยู่เด้เนาะ อืม โอ้ ควัน ควัน ได้ถังเป่าพี่น้อง <laughs> ขอบมันมักเลาะหลาย นั่น ปิกนิกกะเบิด แก๊สสิบห้าโลกะเบิด คันมันคักหลาย มีแต่ไปก็ไปให้ลูกชายอยู่เฮือน อืม เพิ่นบ่ได้บอกว่าแก๊สเบิดพี่น้อง อาบน้ำ ซาวใส่อาบน้ำโลด ว้าย เย็นกะด้อเนาะ <laughs> โพดโพซะ อากาศเย็นพี่น้อง จั่งใดก็อยู่ รักษาสุขภาพเด้อครับเด้อพี่น้อง ทั้งกลางทั้งไกลทั้งไกลก็ดี คนบ้านนามักเลาะพี่น้องมื้อนี้ ค่ำๆ มาต้มน้ำอาบพี่น้อง เออ คลิปนี้วิถีชีวิตของคนบ้านนาพี่น้อง บ่มีหยังหลาย <laughs> เออ ทำน้ำอุ่นมื้อนี้อาบ คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง <laughs> อืม น้ำบ่ทันได้อาบอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ ยังหน้าแหล่ๆ อยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่น้อง เบิ่งวิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้อง ยามหนาว เออ เครื่องทำน้ำอุ่นบ่มี ต้มเอา แบบโบราณโบราณพี่น้อง มักอะไรใจก็แชร์นะครับเด้อพี่น้อง คลิปคลิปนี้ก็ไปอาบน้ำก่อนนะ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง สำบายดีครับ